ต่อไปเราจะได้ แผ่เมตตา การแผ่เมตตา จะทำให้เรา มีพลัง มีเทวดา มี ดวงวิญญาณทั้งหลาย เป็นสักขีพยานในการเมตตาของเรา ในการทำคุณงามความดีจิตใจของเราก็จะดีขึ้นสูงขึ้น เราจะเป็นผู้ที่มี เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ความรัก ความเมตตา เช่นที่เราได้แผ่ เมตตาออกไป เพราะนั้นการทำความดีทุกครั้ง เราจึงต้องแผ่เมตตา ตั้งใจแผ่เมตตา อิมินาบุญญกัมมินา ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนกุศล ให้ผู้มีพระคุณทุกท่าน คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณหลวงปู่สวง ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา บุตรตาคณาญาติ และหมู่มิตร สันทสถิต ทั่วทั้งอนันตจักรวาล ทั้งเบื้องต่ำและเบื้องบน ขอให้มารับเอากุศล ส่วนนี้ ทั้ง 21 ชั้นฟ้า ทั้ง 5 ชั้นดิน พระอินทร์พระพรหม พระยมรกา ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พุทธอมาตย์ สูงสุด ตั้งแต่วะคพรหม ลงมา จนถึงโลกมนุษย์ สุดรอบขอบจักรวาล องค์นาคีนาคา ทั้งสี่เหล่า 12 ตระกูล เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าวัดเจ้าวา เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา เทวดา ผู้รักษาข้าพเจ้า บูรพกษัตรา พระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง มเหสักหลักเมือง ทั้ง77จังหวัด พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ ตลอดพระบรมสานุวงศ์ พระภูมิเจ้าที่ แม่พระธรณี แม่พระคงคา ข้าราชการ ทุกส่วนงาน ทหารตำรวจ พ่อค้าประชาชน ทุกหมู่เหล่า สรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่มีญาติก็ดี ไม่มีญาติก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้รับ จงได้รู้ ในส่วนบุญ ส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญแล้วในวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงไปดี มีความสุข หากตกทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากถึงสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยอำนาจแห่งผลบุญ ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญแล้ว ขอบุญบารมี ที่ข้าพเจ้า บำเพ็ญแล้ว จงเป็นผล ดลบันดาล ให้ข้าพเจ้า พบแต่ ความเจริญรุ่งเรือง ให้ได้พบเจอ กัลยาณมิตรที่ดี ให้เกิดขึ้นซึ่งปัญญาญาณ ทั้งปัจจุบันและอนาคตกาล ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเดิน สาธุ เราปักธูป เพื่อให้กลิ่นธูปควันเทียน เป็นสัญญาณ ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายได้รับทราบ ได้รับส่วน บุญส่วนกุศล แล้วก็ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้กับ เทพเจ้าเหล่าเทวดา ดวงวิญญาณทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายได้เป็นสักขีพยานให้กับเรา ตั้งใจกรวดน้ำ อิมินาบุญญากามินาปัจจยกุณุตราจาริโยปการจมัตตาปิตาจยตกปิยมะมัง สุริโยจันทิมาราชาปุณณวันดานาราปิจาพระมมาราจินทาจารุปการจเทวตายโมเมตามนุสสจมัจจตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีหุนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิตังเกตุปิปังปะเปปะโกมตัง อิมินาปุญญากมิเนมิเนอุติเสนาจักขิปะหังสุราเปเจวตานุปตานาเจตนัง เยสันตานีนาธัมมายาวะนิพพานาโตมมังนาสันตุสัพพทาเยวายาจาจโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเลโขริยมินา ปาลาลาพันตุโนกาสังกตุญญาวิริเยสุเมพุทธติปาวาโรนาโถธัมโมนาโถวรุตโม อาโถวเจกาพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมมัง เตสุธัมมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมายาถาวาริวหาปุราปาริปรินติสักรัง เอวเมไวโตทินังเวตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโท อนาราโสยถามณิโชติรโสยถาสพพิติโยวิวัสตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง